สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะมาทำชาดำเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชาแต่ละตัวนะคะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะกันนะคะ จะแยกเป็นตัวๆไปเนาะ จะใช้ มาผสมกันนะคะ แต่ละแบบ อันนี้จะมีอยู่3ตัวนะคะ ชาจะใช้อยู่3ตัว น่าจะเป็นยี่ห้อเดียวกันหมดเลยนะคะ แล้วก็เราตักออกมาเสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าไปผสมในกระมังอีกใบหนึ่งเนาะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนี่เราจะเติมน้ำไป 1.5 ลิตรนะคะ ปิดฝาต้มให้เขาเดือดนะคะ พอเดือดแล้วก็จะใส่ชาลงไปนะคะ ใส่ชาลงไป คนนิดนึง อันนี้เราปิดไฟแล้วนะคะ พอน้ำเดือดเราปิดไฟแล้วก็ปิดฝา อบเขาไว้ 15 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาเทออกมานะคะ ชาเทออกมากรองเขานะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป อันนี้เราจะใส่ไปอยู่ประมาณ 20 ช้อนโต๊ะ ใส่ค่อนข้างเยอะนะคะ สำหรับใครชอบหวานก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบหวานมากก็น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นชาดำเย็นนะคะ ต้มกินเองก็ได้นะคะ ง่ายๆเองนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะ ได้แล้วนะคะนี่ ชานี่ก็หาซื้อในเน็ตได้เลยนะคะ มีขายนะคะ รสชาติก็จะหอมนะคะ อร่อยค่ะ